อ่ะโอเคครับลุยต่อกันกับ AVA นะครับ Alvarez in Arms ปะ แหมเกมสมัยเด็กนะครับสุดยอดนึกถึงตอนเด็กๆจัง กด E นะครับกดตัว E เพื่อเปิดประตูโอเค เฮ้ยเกมคลาสสิกนะเนี่ยไป let's go เฮ้ยโอ้โหแม่ง โอ้ยไม่ทันตั้งตัวดีนะเป็นโหมด training
Please advise the primary target.
เอ้ยหลบก่อนแน่ มันคือเคาน์เตอร์นะครับมันคือเคาน์เตอร์เวอร์ชันเวอร์ชันใหม่โอ้โหเกือบตายแล้ว ตายแน่เลย เปลี่ยนเปลี่ยนปืนเป็นปืน นั่นไงเรียบร้อย Caps Lock วิ่งเอ้ย นี่ไงจะตายละ เอ้ยตาย go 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 โอเค ค่อยๆนะครับ เฮ้ย ตายละตายละ นี่ไงพยาบาลพยาบาล โอเคนะครับ เออปรับปรุงขึ้นมาดีนะครับ โอเค วาง ซี โฟ นะครับเป็นการฝึก เป็นโหมดทดสอบนะครับ แล้วเราก็ต้องรีบวิ่งไปจุดปลอดภัยใช่ไหม กดอะไรอ่ะอ๋อกดตัว G เฮ้ย ที่หมายละปืนหมดปืนหมด นั่นไง ตายละตายแน่ตายแน่หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย ผมชอบ AVA นะมันเหมือนเกม Sneak Attack บวกกับ Call of Duty อ่ะ จำได้ว่าตอนที่เปิดใหม่ๆนั้นเรียนมัธยมนะว้าวมากแล้วก็ปิดไปช่วงหนึ่งนะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ไอ้ยะ มันคือเคาน์เตอร์เวอร์ชันญี่ปุ่น ไอ้ยะระเบิดไอ้ยะนะฮะ สุดยอดจริงๆโอเคฝึกเป็น
Charge set.
sniper นะครับ go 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 เฮ้ย นี่นะ โอ้โหแม่งเยอะเกินว่ะ อืม เล่นกับ player จริงๆไม่ง่ายครับอันนี้อันนี้คือเป็น bot เป็น bot เป็น bot เฮ้ย อืม เรียบร้อย เล่นกับ player จริงๆนี่เขาเทพกว่าเราเยอะนะ อ๋ออันนี้ให้เราไปแก้ใช่ไหม อ๋อให้เราฝึกแก้ ให้เราฝึกแก้นะครับ โอเค จัดไป เรียบร้อย มีพยาบาลด้วย แล้วก็ต้องวิ่งนะครับ ทางไหนต่อ โอเค เรียบร้อยนะครับ เอา Balance in Arm หมด หมดการ training นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การเล่นจริงๆเลย confirm นะครับ โอเค เซิร์ฟไหนดีวะ เอเชียใช่ไหม เอ๊ะ เปลี่ยนเซิร์ฟได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า เล่นเซิร์ฟ อี ยู ดีกว่า เออ นี่ เล่นกับต่างประเทศนะครับ ขอมาดูที่ เอ่อ control นะฮะ เรียบร้อย apply confirm นะครับ เราจะดูคลังอาวุธเราไงวะเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น beta test auto match เหรอ อ่ะ มีห้องไหนมันจะให้เราเล่นเลยใช่ไหม อะไรวะเนี่ย เอ่อ เราจะเป็น เอฟ สอง นะครับ มีโหมดวางระเบิดโอ้ย มี มีโหมด infection ด้วยเหรอ infection ก็มีนะเนี่ย อ๋อ โหมด โหมด โหมดผีดิบ อ่ะ เอาหมดเลย โอเคนะครับ ไป หาห้องแล้ว ดูซิว่ามีอะไรบ้าง เปิดได้ไหม อ๋อ เปิดไม่ได้นะครับ อ๋อ มีให้ซ่อมปืน ได้ละ เจอห้องละ เจอห้องละ ถ้าได้ ถ้าได้เล่นโหมด infection ก็ดีนะครับ infection ก็เป็นโหมดติดเชื้อนะ โหมด โหมดติดเชื้อที่น่าเล่นอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเสียบลำโพงหูฟังก่อนนะจ๊ะ โอเค มาแล้วครับ เสียงมาแล้ว รอมันโหลดแป๊บนึง อืม คิดถึงมากนะครับ เกมนี้เนี่ย ก็คือต้องบอกก่อนว่า ณ เวลานั้นเนี่ย เป็นเกมที่แบบ เฮ้ยดีอ่ะ โอ้ โหมดยอดนิยมนี่เอง ให้เราทำลายรถถังใช่ไหม อ๋อ คุ้มกันรถถังนะครับ อ๋อ ขับ ขับได้ โอเค ปิงเท่าไหร่ เจ็ดสอง ปิงแค่เจ็ดสองนะครับ เก้าสองเอง เซิร์ฟ อี ยู ได้ เพราะว่าไม่อยากเล่นเซิร์ฟเอเชียนะครับ เดี๋ยวเจอเด็กไทยมาบ่น ระเบิดมีไหม ระเบิดไม่มีเหรอ ไม่มีระเบิดให้เรานะ ใช้ได้นะ ผมว่ามันคือ Call of Duty แบบเวอร์ชันเวอร์ชัน Counter Strike เฮ้ย แม่ง snipe กูว่า snipe ฝั่งมันเทพว่ะ เฮ้ย แม่งค้างนะครับ กระตุก กระตุก โอ้ snipe ฝั่งมันเทพใช่ย่อยนะเนี่ย เออ เราเอาเป็น Rifleman เหมือนเดิมนะครับ โอเค เราเป็น Rifleman รถถังเราโดนทำลายแล้วนะครับ เฮ้ย ระเบิด ระเบิด หลบก่อน
Move together.
go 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 เฮ้ย อ้าวเฮ้ยมันยิงข้างบนข้างล่าง ตายละตายละ รอก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งมือใหม่นะครับเขาแต่งปืนไปถึงไหนแล้วเรายังใช้ปืนเก่าอยู่เลย ดูดิดูดิ เออตายซะ อ้าว ได้ assist นั้น วิ่งครับ มาดิเฮ้ยโอ้โหตายตายตาย เอา sniper บ้างได้ไหมลองเล่นเป็น sniper เนาะ เอฟ อาร์ ทู จะรอดไหมเนี่ย น่าจะรอดต้องรอดต้องรอด
Changing magazine.
นึกถึงนึกถึงสมัยเล่น เอส เอฟ เลยเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน มันยิงมาจากไหนวะ ไหนวะ ยิงมาจากไหนวะเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย อ๋อซ่อมได้ ไหนวะเจอแล้ว เอ้ามาด้านหลังเหรอเนี่ยอะไรวะ เป็น rifleman ด้วย เฮ้ยเอาเอา sniper เราจะไปคุ้มกันข้างบนนะ โอเค เฮ้ย นี่เรียบร้อยตุยหลังแม่ง เฮ้ย อ้าวเฮ้ยแม่งมัน มันบังอาจยิงนะครับ Rifleman ต้องเปลี่ยนปุ่มวิ่งแล้ว เป็น Caps Lock ไม่ work นะครับ ไม่มีใครอยู่นะ โอ้ยมาตอนไหนวะ ตายหมด <laughs> สุดยอดสุดยอดมาตอนไหนวะเนี่ย ยิงก่อนถามทีหลัง อุ้ยไม่ ไม่ตายนะปืนดีดปืนดีด ไป เฮ้ยแม่งคิดถึงเกม Sudden Attack ว่ะเหมือน Sudden Attack เลย ระเบิดซื้อยังไงวะ ไม่เป็นไรใช้ปืนฟรีก่อนก็ได้ อือหือมันยิงไวมากเลยนะ ผู้เล่นเซิร์ฟ อี ยู นี่ก็ไม่เบาเนี่ย ต้องซื้อปืนใหม่ซะละ อืมเรียบร้อย นี่ไงเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวกระสุน หลบมันหลบอยู่มันหลบอยู่ ยิงมันทีละนัด นี่เรียบร้อย
Enemy down!
อ้าวตายเฉยเลย ไม่เป็นไร go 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 แม่งแหลกหรือเปล่าวะผมว่าแหลกว่ะครั้งหน้าไม่เล่นละ อี ยู อ่ะ อืมเรียบร้อย เซิร์ฟแหลกนะครับ มันเลยเซิร์ฟเอเชียแล้ว
I got one!
รู้สึกแก่เกินที่จะไม่เล่นเกมแนวนี้นะครับ
I'm reloading!
โอเค go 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 ซ่อมซ่อมซ่อม ฮ่าฮ่าฮ่ายิงได้ยิงได้มาดิ อืมยิงมันเอ้าเรียบร้อย เจอเขายิงนะครับ ต้องเราต้องดันรถถังไป ทีมเราเสียเปรียบนะครับ ต้องดันรถถังไป ทีมเราเสียเปรียบ เหมือนเคาน์เตอร์เลยเกมนี้ อ้าวตายเฉยเลย ฝั่งดันรถถังนี่เสียเปรียบว่ะ มีโอกาสโดนยิงได้ง่ายมาก ลองโลเลยนะครับ
Enemy down! Enemy grenade!
โอ้โหแหลกอะอย่างแหลกอะ
Reload! Enemy down! I'm reloading!
Go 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 เดี๋ยวเล่นโหมด Infest in in Infection น่าจะมัน โหมดซอมบี้อะนะ
Grenade! Straight ahead! Enemy grenade!
ดันดันดัน โอ้ใครยิงวะ นี่เนี่ยเรียบร้อย
Reload!
อ้าวโดนรถถังทับ เจริญ โดนรถถังทับเฉยเลย โอ้จะสร้างตัวละครหญิงยังไงเนี่ย นั่นไงตายเฉย
I'm reloading.
แม่ให้ความรู้สึกเหมือนเกม Sudden Attack เลย
I'm hit!
เรียบร้อย
Enemy grenade!
โอ้โห ตาย ไปเร็ว ไปเร็ว ดันดันดัน
Fire in the hole!
Go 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 นี่ไงยิง เอ้า เรียบร้อย เละ รถถังพังแล้ว ยิงกันมั่วเลยตอนนี้ แหลกนะครับ เซิร์ฟนี้แหลกไม่ไหว ping สองร้อยกว่า ผมว่าต้องไปเล่นเซิร์ฟเอเชียแล้วแหละ แต่ฝรั่งก็เล่นเก่งนะเนี่ย นี่เนี่ยเรียบร้อย หลบก่อน โอ้โห ตาย มาเลย นี่ไงเรียบร้อย โอ้โห ตาย ชนะแน่นอน ไปเร็วชนะ ต้องดันให้ชนะ ความจริงฝ่ายดัน ฝ่ายดันก็ได้เปรียบนะเนี่ย ถ้าเล่นดีๆนี่ฝ่ายดันได้เปรียบเลย นี่เนี่ย ยิงทะลุหมอก เรียบร้อย เอื้อตาย ไปเลยครับดันไปจะชนะแล้ว อีกไม่กี่เมตร ชนะโว้ย ชนะครับชนะถึงแม้จะได้ที่เกือบโล โอเคเปลี่ยนมาเป็นไฟต่อต้านรถถังนะครับ เอาบาซูก้าก่อน โอเค บึ้มเรียบร้อย เราเก็บได้ถึงตัวไม่อยากเชื่อเลย ยิงมันเออ นี่ไงนะครับทำลายรถถังสุดยอดสุดยอด ยิงมันเลย อ้าวเฮ้ยโดนบุกมายิงนะครับเรียบร้อย ตายเฉย <coughs> เล่นเป็น sniper ดีกว่า
Перезарядка магазина.
ตายหมดทีมเรา เอื้อตายนะครับ ต้องหาจุดซุ่มยิงให้มันดีกว่านี้ เอาเลย บึ้มนะครับเรียบร้อย บรรจุกระสุน ถล่มมัน อ้าวเฮ้ยเรียบร้อยโดนยิงเละ เล็งนะครับเล็งไว้เล็งไว้ นั่นไงเก็บได้หนึ่งตัวแล้ว reload reload reload
Поберегись!
เอื้อเรียบร้อยนะครับพีชีพกะว่าจะพีชีพซะหน่อย ไม่เป็นไร พอยแมนดีกว่า เอื้อแม่งพอยแมนไปปุ๊บตายเลย เออเรียบร้อยซุ่มแล้วน้อง อื้อเรียบร้อยนะครับตาย เฮ้ยรีบทำลายรถถังก่อน รถถังมันจะมาแล้ว บาซูก้าบาซูก้า บาซูก้าครับ มาละบาซูก้ายิง โอเคบรรจุกระสุนถล่มมันดีมาก โอเคนะครับมันมาแล้ว เพื่อนเราตายหรือเปล่าวะได้ยินเสียง ยิง บรรจุกระสุน อือยิงไปเลย รอรอรอ อาร์ พี จี เออ อาร์ พี จี มาแล้ว ถ่วงไว้ถ่วงไว้ ยิงมันเลย บึ้มชนะเว้ย ถล่มมัน นั่นไงถล่มถล่มแบงค์สามหนึ่งศูนย์ ยิงมันครับอย่าให้มันซ่อมได้ ยิงมัน เอื้อตายมันขึ้นมาตอนไหนวะเนี่ย ไปเร็ว
Перезарядка магазина. Враг убит. Один есть.
นี่นะครับขัดขวางมัน
Поберегись!
ขัดขวางมันบึ้ม
Поберегись! Перезарядка магазина.
รอเติมกระสุนครับ
Перезаряжаюсь. Граната! Враг убит.
อือถล่มมัน ถล่มมันเออดีมาก บรรจุกระสุน
Поберегись! Враг убит.
Мы несем потери.
Поберегись!
Смена магазина.
ยิงถล่มมัน
Убили. Поберегись!
Смена магазина.
Перезаряжаюсь.
นี่แน่ยิงถล่มไป
Перезаряжаюсь. Враг убит. Один есть.
ยิงมันเลยนี่แน่
Враг убит.
В атаку!
Нашего убили.
อื้อนี่ถล่มอ้าวเรียบร้อยโดนยิง ไปเร็วขวางมัน
Поберегись!
เอื้อตายนะครับเจอ เอฟ เอ็น เอฟ แอล โอเคอันนี้แม่นมาก Go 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 ยิงมันเอื้อตาย โดยรวมก็เป็นเกมที่ดีนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็เก่าไปหน่อยระบบการเล่นมันเก่า มันจะแข็งๆหน่อยการเคลื่อนไหวตัวละครเนาะแม่งใช้ Unity หรือเปล่าวะเนี่ย เออเรียบร้อย
Смена магазина.
เอื้อตาย
Меняем магазин. Смена магазина.
ต้องเล่นโหมดซอมบี้นะครับ
Меняем магазин. Смена магазина.
ถล่มแล้ว
Меняем
ถล่มมัน
Сопротивление противника сломлено.
ยิงมัน
Смена магазина. Бросаю гранату. Понял. Меняем магазин.
ไปเร็ว go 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 เอื้อตาย หยุดมันไว้หยุดมันไว้ถ่วงมันไว้ให้ได้ โอเคหยิบมา
Меняем магазин. Даем ориентировку основной цели.
บรรจุกระสุน ยิงไปเลย
Смена магазина. Меняем магазин. Смена магазина.
โอ้โหกำลังจะยิงพอดี ถล่มมันถล่มมัน go go go
Смена магазина. Бросаю гранату.
เอื้อตาย ยิงยากนะครับ โอเค โอ้โห แม่งสุดยอดเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย go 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 มาดิ อืม กาดยิงนะครับ เออตายนะครับ ไม่ไหว อีกนิดเดียวหยุดมันไว้หยุดมันไว้ ไปเร็วไปเร็ว โอเคหยุดมันไว้หยุดมันไว้ รอนะครับรอรอรอมาซ่อมรถถังก่อน เอื้อโอ้โหแม่ง sniper ทั้งนั้นเลย โปรหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับมา